วันนี้วันที่27มกราคมพุทธศักราช2568เป็นการสวมดมนต์ครั้งที่25ที่ข้าพเจ้านาจัดใจคำสมมายขอถวายเสียงสวดสัทายายพระสูตรพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจุริยบูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชาสะสุนันตุสักโมคทังสักเคกามีจรูปเปคิริสคาระะัตเตจจันตริเขวิมานีที่เประเทจคา,ามีตรุวน,าานัหเนเกหาววตุมหิเขเตผู้มาจเย็นตุเทวาชลธารวิสเมยะขาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเก อย่างมุน,นิวาระว niveau, er ing, Champion, ัจนังสาธบโมีสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมพะทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพะทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยและบทที่สามบทกลับรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปูชยามะระหังสมาสัมพุทโธระควา พุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระควตาธโมธรม,มังนัมสามิสุปฏิปันโนพระขวโตาสาวกสังโคสังคังนัมามิบทที่4บทสวดนมัสก,การสิทธิคาถาและบทที่5บทสวนไตสรณคม,มานาปาทะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสละนังขจามิธรรมังสละนังขจามิสังฆังสละนังขจามิทุติยมปีพุทธังสละนังขจามิทุติยมปีธรรมังสละนังขจามิทุติยมปีสังฆังสละนังขจามิตติยมปีพุทธังสละนังขจามิตติยมปีธรรมังสละนังขจามิตติยมปีสังฆังสละนังขจามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสละนังอัญังพุทโธเมสละนังวรัง เอเตนะสัเจวัะเชนะโสติมีโหตุสัพพธานัตติเมสารนังอัญญังธรรมูมีสารนังวังเอเตนะสัเจวัะเชนะโสติมีโสโหตุสัพพธานัตติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังว oh ังเอเตนะสัเจวัะเชนะโสติมีโหตุสะพธาบทที่เจ็ดพุทธานุสติบทที่แปดธรรมานุสติและบทที่เก้าสังขานุสติ อิติปิโสพระควะอระหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรบุริสะธรรมสาราธิสัตถาเทวมนุษยานังพุทโธภระควะติสวาคาโตพระควตาธโมสันติโกอกาลิโกเอหิปสิโกปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภระควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆ สามีชิบติปนุภะกาวาโตสาวกาสังโคญาติทางจตาริปุริสาย,ยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภะกวาโตสาวกสังโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักกิเนโย ο, อัญชลีการานิโย ο. อนุตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติบทที่สิบรัตนสูตร ยานีทพูตานิสมาคตานิภูม,มานิวยายานิวะอันตลิเคสเพวพูตาสุมาณามภะวันตุอธโทปีสกจาสุนตุภาสิตังตสมะหิพูตานิสาเมธัสเพเมตังกรุธามานุสยาปชายะที่วาจัลตโตจารันติเยพะลิงตสมะหินนรคาถาอัปปมัตตายังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสวุวายังตรัตนังปณิตังนโนูสมังอธิตถาคตินะ อิธมปีพู้เทรัตังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวัติโหตุขยังเวลาคังอมตังปณีตังยทัตชขาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเณสมาติกินจิอิธัมปีธรรมเณรัตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวณยีสุจิงสมาทิมานันตาริกัญญามาหุสมาทินาเตนะสมโมนวิชติอิธรมปีธรรมเณรัตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวัติโหตุ เยปุครอาอัตตังสัรปรสัทถาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตทัก,กิเนยยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหัภารานิอิธรมปีสังเกรตะตนังปณีตังเอเตนสัสเทนะสุวัวติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัทามุธานิพุติงพุญชมานา อิธัมปีสังเคระตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวติโหตุเยถินได้คีโลปัทวิงสติสิยาจะตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยถูปะมังสับปุริสังวถามิโยอริยสัจจานิอเวชปัสสติอิธัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญญะนะสุเทสิตานิกินจปิเทุนติ ผู้สั์ป,ปะมัตตานาเตระวังอัรรมมาทิยันติดิธรรมปีสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุสหาวสะทัศนะสัมปทายะตายสุธรรมาชหิตาพะวันติสกายติฐิวิจิกิจจิทันจาสีระพะตังวาปียทัตถิกินจิจะตูหาปาเยหิจะวิปปมุตโต จะจาพิธานานิอภพโภกาตุงอิธัมปีสังเครตนังปณีตงังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาประกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภาพโภโสตสาปฏิชฉทะทายะอภพ,พกตาทิถาปทัสวุตตาอิธัมปีสังเครตนังปณีตงังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุวนาปภคุมเพยถาปุสิทาเกคิมหานามาเสปธรมัสสเมิงคิมเห ตทูปะมังธรรมวรังอเทศยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปีพุทธะตนะนางปณีตังเอเทนะสเจนะสุวัติโหตุวโรวรันยุวรโทวราหโรอันตโรธรรมวรังอเทศยิอิธัมปีพุทธะตนะนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุกีนางบุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวะวสิงเตขีนภพีชา อวิลุนหิชันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปยิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเทนะสจเจนะสุวติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุ <c oughs> ยานีทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตัง เทวะมนุษสุพูุชิตังธรรมังนมัสสามะสุวัติโิโหตุยานีทัพูตานิสมาคาตานิปุมาณิวายานิวะอันตลิเขตถาคตัาาตงเทวะม,มนุษสุพุชิตังสังฆังนมัสสามะสุวัตถิโหตุบทที่11อาตานาติยปริตสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตปาวชิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะสพ,พีติโยวิวัจชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตปวัดวันตรายโยสขีตีคายุโกภวา อภิภาวะอภิวาทนศีริสสนิจังบุทาปจายโนจตารุธรรมาวัทันติอายุอนโนสุขังระลัง